สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ผมขุนเพชรแก้วมุ้ยทีมงานrakbankerd.com วันนี้นะครับผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่หมู่บ้านสารภีนะครับ เป็นศูนย์เรียนรู้ในเขตตำบลบางคนทีอำเภอบางคนที จังหวัดสมุทรสงครามนะฮะมาพบกับคุณสุชนนะเป็นเกษตรกรผู้ที่มีความสามารถการทำสวนแบบผสมผสานและที่คุณเห็นนี้นะครับก็เป็นการเลี้ยงไก่นะฮะบนต้นมะพร้าว วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมนะครับมาชม ขั้นตอนนะครับการเลี้ยงไก่บนต้นมะพร้าวโดยคุณสุชนนะครับ ยินดีที่จะเผยแพร่ความรู้ผ่านทางrakbankerd.com เดี๋ยวเราไปพบกับคุณสุชนกันครับ และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมผมอยู่กับคุณสุชนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้คุณสุชนจะมาแนะนำเรื่องอะไรครับ
อ๋อก็จากการเลี้ยงไก่ฮะ
นะฮะ
การเลี้ยงไก่
นี่นะครับนี่คุณผู้ชมเป็นการเลี้ยงไก่ในตะกร้า
ไก่ในตะกร้า
นะครับ ขั้นตอนการเลี้ยงยุ่งยากไหมครับ
อ๋อไม่ยุ่งยากครับเพราะว่าเราเลี้ยงไก่ในตะกร้าเนี่ยมันมี concept อยู่ที่ว่า
ครับ
ประหยัดเนื้อที่
ครับ
ให้ปุ๋ยโดยตรง
อืมอ๋อพอไก่ถ่ายออกมาปุ๊บก็จะโอ้นี่นะคุณผู้ชมก็จะ
อ่า อ่าใช่ สังเกตไหมนะ
นี่นะครับ
ต้นไม้ทั้งหมดเนี่ยเขียวไปหมดเลยเพราะว่าเราไม่ต้องให้ปุ๋ยเขาใช้ให้เขาให้ปุ๋ยให้ที
เออ ครับ อ
เนี่ยแล้วก็
ืม
วันหนึ่งเนี่ยเขากินอาหารวันละขีด
อืม
ขีดหนึ่งก็ประมาณบาท60บาท70
ครับ
แต่พอเขาไข่มาฟองหนึ่งก็3 บาท
3 บาทโอ้ได้กำไร
เราได้กำไรครึ่งหนึ่งแหละ
อืม
อันเนี้ย
อืม
เห็นนะเราได้กำไรเห็น
นะครับ ขั้นตอนไม่ยุ่งยาก
อ่า
นำไก่มานะครับ แล้วก็ตะกร้ามาคุม
อ่า
นะครับ ทุกไข่ออกทุกวันไหมครับ
ทุกวันวันละฟองเพราะไก่ตัวเนี้ยเขาจะไข่ช่วยชีวิตเขาจะไข่320ถึง330ฟอง
วันละฟอง โอ้
สองช่วงจะพักท้องช่วงหนึ่งก็ประมาณ150ลูก
อืม ก็นี่เป็นการที่คุณสุชนคิดค้นวิธีนี้เองเลยไหมครับ
ก็คิดค้นเอง แห่งแรกที่นี่ในประเทศไทยโดยการเราเอา concept ที่ว่าสมัยตอนเด็กๆเรียนไก่อยู่ในตะกร้าไข่มาสี่ห้าใบอีแม่กาก็มาไล่อีแม่ไก่ไล่ตีกาเนี่ยตัวเนี้ยที่ผมเอา
อ่า มาไล่ เอ อ
มาเลี้ยงตรงนี้
โอ้เป็นไงแล้วเราก็จะได้ทั้งปุ๋ยนะครับคุณผู้ชมนอกจากปุ๋ยแล้วเราก็ยังจะได้ไข่ของไก่นะฮะนำมารับประทานแล้วก็นำมาขายด้วยไหมครับ
อ่า อ่า และก็เหลือก็ขายเพราะว่าไก่ที่เราเลี้ยงเนี่ยมันไม่เครียดไง
อืม
ไอ้ที่ใส่ช่องที่เป็นหมื่นตัวเป็นพันเนี่ยทีมันเครียดพอเราเอาไข่มากินทีเราก็เครียดด้วย
อืม ครับนี่ก็คือต้อง ผูกไว้กับต้นมะพร้าว
อ่าต้นอะไรก็ได้ต้นมะม่วงต้นผลไม้อะ
อ๋อ อ่า
จะทำให้ออกลูกดก
อ๋อ
ไม่จำเป็นต้องเป็นต้นมะพร้าว
มูลไก่จะทำให้ออกลูกดก
ต้นมะม่วงต้นมะพร้าวต้นมะพร้าวต้นลองกองต้นลำไยได้หมดทุเรียน เนี่ยได้หมด
อืม นี่นะครับนี่เป็นการคิดค้นนะคุณผู้ชมคุณผู้ชมสามารถติดตามคลิปวิดีโอเกษตรดีๆแบบนี้นะครับผ่านทางเว็บไซต์ rakbankerd.com วันนี้ทางทีมงานต้องขอขอบคุณนะครับคุณผู้ชมที่มามอบความรู้ให้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
ครับ อ่า